สวัสดีครับวันนี้พบกับคาบที่2นะครับแล้วก็เป็นสัปดาห์ที่3นะครับที่เราจะได้เรียนกันเป็นคาบสุดท้ายแล้วสำหรับสัปดาห์นี้นะต้องบอกว่าสำหรับสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าไม่รู้ว่าจะได้เรียนเป็นแบบคลิปวิดีโอหรืออาจจะได้เปิดเทอมนะวันนี้อันนี้ก็ไม่รู้นะครับนะ ทีนี้เรายังอยู่ในซีรีส์ของการสร้างคำไทยซึ่งการสร้างคำไทยเนี่ยโค้ชก็ได้แนะนำไปตั้งแต่ อาทิตย์ที่แล้วจนอาทิตย์นี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้มาจนถึงคาบนี้เป็นคาบสุดท้ายแล้วสำหรับการสร้างคำไทยนะการสร้างคำไทยในที่นี้ โค้ชก็เรียนมาตั้งแต่คำมูลเอาเรามาทวนกันก่อนนะคำมูลคืออะไรเอา มูล โทษเลย ปากกาหยิบปากกาเอา คำมูลคืออะไรเอา มูล คือคำโดด คำโดดเลยคำโดดคืออะไรมีความหมายในตัวเองเลย คนเดียวมาคนเดียวโดดๆเก่งได้มีความหมายได้ ต่อไปประสม เท่ากับมูล บวกมูล ความหมายใหม่ ซ้อน เรียนไปเมื่อ สัปดาห์นี้แหละซ้อมไปซ้อมซะแล้ว เรียนไปเมื่อสัปดาห์เนี่ย นะ ผสมคือมูลบวกมูลแล้วเกิดความหมายใหม่พอเป็นคำซ้อน เท่ากับมูลบวกมูลเหมือนกันนะครับ แต่ความหมายคล้ายๆเดิม ความหมายเดิมหรือใกล้เคียงเดิมนะครับนะเช่น คำผสมเช่น ปากบวกกาอันนี้เคยยกตัวอย่างไม่เอาเอาใหม่เช่น แม่เป็นผู้เลี้ยงดูเราน้ำคือแร่ธาตุชนิดหนึ่งหรือที่เราดื่มกินเนี่ยนะแต่พอรวมกันแม่กับน้ำมารวมกันกลายเป็น แหล่งน้ำขนาดใหญ่เลยนะครับความหมายใหม่เกิดขึ้นมานะครับนะหรือ เอาเป็น คำประสมที่ชัดเจนเช่น ปากบวกกานะปากบวกกาเนี่ยที่เป็นนกสีดำๆรวมกันเป็นนี่ปากกานะความหมายใหม่เกิดขึ้นมานะครับ หรือมือ กิริยาคือถือนะเอามารวมกับกิริยาถือ รวมกันมือกับถือ กลายเป็นโทรศัพท์เนี่ยโทรศัพท์เอาโทรศัพท์ถ่ายอยู่ในโทรศัพท์ที่เราไว้โทรคุยนะฮะเกิดเป็นความหมายใหม่นะครับนี่คือลักษณะของคำประสมมือบวกถือเห็นไหมรวมกันเป็นโทรศัพท์นี่ความหมายใหม่ ต่อไป คำซ้อนนะครับคำซ้อนคือมูลบวกมูลเป็นความหมายใกล้เคียงเดิมเช่นใหญ่บวกโต รวมกันปุ๊บความหมายใกล้เคียงเดิมคือใหญ่โตนะครับอ้าวทีนี้ทบทวนมา3 นาทีกว่าแล้วเนี่ยโอ้โหเสียเวลา มาถึง สำหรับคาบนี้นะครับคำซ้ำนะครับโค้ชต้องขออภัยเล็กน้อยนะนิดนึงคือสระอำเนี่ยมันไอวงกลมเนี่ยมันเลื่อนมานิดนึงนะ โค้ช ไม่ได้ตั้งใจเขียนผิดนะแต่ว่ามันคือรูปแบบตัวอักษรน่ะมันไม่สามารถเขียนสระอำได้นะอ้าวคำซ้ำนะครับคือการนำคำมูลนะครับ มาซ้ำคำเดิม นะแต่โค้ชจะให้เทคนิคนิดนึง คือ มันต้องเป็นคำชนิดเดียวกัน ต้องเป็นคำคำเดียวกันถึงจะซ้ำกันได้นะไม่งั้นก็ไม่เรียกคำซ้ำถูกไหมถ้ามันไม่เหมือนกันก็ไม่เรียกคำซ้ำเช่น รถ บรรทุก ทุกคัน อ้าวนี่มีประโยคนี้รถบรรทุกทุกคันคำว่าทุกสองคำนี้ ทุกสองคำนี้ทำไมถึงไม่ใช้เนี่ยไม่ใช่เครื่องหมายไม้ยมกเนี่ย นะมาซ้ำก็ได้เนี่ยไอ้หยึกๆเนี่ยเอามาซ้ำก็ได้นี่ใช่ไหมโค้ช ไม่ใช่นะครับเพราะรถบรรทุกกับทุกคันตัวนี้ เป็นคนละหน้าที่กันถือว่าเป็นคนละคำกันนะครับเพราะฉะนั้นจะซ้ำกันได้ต้องเป็นคำคำเดียวกันนะทีนี้ซ้ำกันเพื่ออะไรล่ะมันก็ซ้ำกันเพื่อได้หลายอย่างเพื่อให้ความหมายมันหนักขึ้น เหมือนน้ำหนักเลยอ้าว หรือให้ความหมายมันเบาลง นะครับ หรือเป็นพหูพจน์พหูพจน์นี่คือหลาย นะเป็นจำนวนมากเรียกว่าพหูพจน์นะครับนะอ้าวทีนี้มาดูตัวอย่างที่ชัดเจนนะ เห็นไหม เวลาเราอ่านก็เขียวเขียวแดงแดงไกลไกลมากๆน้อยๆช้าๆเร็วๆเนี่ยเป็นการใช้การซ้ำคำนะครับ เอามาดูลักษณะของการซ้ำคำครูยกตัวอย่างมาไม่กี่รูปแบบหรอกนะ ประมาณ 6-7 รูปแบบประมาณนี้ซ้ำให้เป็นพหูพจน์นะครับอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้พหูพจน์คือ หลายหรือเพิ่มจำนวนจะเพิ่มจำนวนให้มัน ถ้าโค้ชบอกว่าเด็ก เด็กกำลังร้องเพลง เปลี่ยนใหม่ไม่เอานี้ไม่เอาเป็นไม่มีคำซ้ำโลกนี้ไม่รู้จักคำซ้ำก็จะกลายเป็นเด็ก กำลังร้องเพลง เห็นไหมเหลือแค่คนเดียวทันทีเลยนะแต่พอกลายเป็นเด็กเด็กกำลังร้องเพลงเห็นไหม จะให้เกิดความหลายขึ้น จากที่มีเด็กคนเดียวร้องเพลงเด็กๆกำลังร้องเพลงปุ๊บหลายคนแล้วทีนี้ พี่พี่โรงเรียนวัดช่างเหล็กอะไรก็ว่าไป พี่พี่โรงเรียนวัดช่างเหล็กทีนี้พอเป็นพี่โรงเรียนวัดช่างเหล็กอาจจะมีคนเดียวถูกไหมแต่พอเป็นพี่พี่โรงเรียนวัดช่างเหล็ก เต็มหลายคน หนุ่มๆกำลังเล่นบอลอ้าวเห็นไหมพอเป็นหนุ่มๆกำลังเล่นบอลมีใครเล่นบอลคนเดียวไหมเตะบอลคนเดียวไม่มีพอเป็นคำว่าหนุ่มๆกำลังเล่นบอลพอหลับตานึกอ๋อเขาเตะกันหลายคน บอกความหมายเป็นเอกพจน์นะครับอันนี้คือหนึ่งเดียว พอเป็นเอกพจน์นี่เป็นหนึ่งเดียว นะ ซ้ำยังไงเอ้าซ้ำมันซ้ำกันมันกลายเป็นหนึ่งเดียวได้ไงเอ้าทีนี้ดู ล้างชามให้สะอาดเป็นใบใบ เคยโดนคุณพ่อคุณแม่ใช้ไหม ล้างชามให้สะอาดเป็นใบใบคือเขาพยายามจะทำให้เราล้างให้สะอาดแค่ใบเนี้ยใบเดียวเอาให้สะอาดก่อนเป็นใบใบไปอย่าไปจับฉ่ายเป็นหลายๆใบอ่านหนังสือเป็นเรื่องๆเห็นไหมเขาพยายามจะให้เราอ่านแค่เรื่องนั้นเรื่องเดียวแต่ใช้การซ้ำคำมาทำให้เป็นเอกพจน์คือทำให้เป็นหนึ่งเดียวนะ สายกบไม้เป็นแผ่นๆนะความจริงภาพที่เกิดขึ้นมันมีแผ่นเดียวนั่นแหละแต่พยายามจะให้มันเป็นแผ่นนะครับนะนี่คือทำให้เป็นหนึ่งเดียวนี่คือลักษณะของเอกพจน์นะ ต่อไปเอานิดนึงนะนิดนึงนะ เผื่อไม่รู้จักนะ หลายพหูพจน์นี่คือหลายทำให้ จำนวนมันเยอะขึ้นนะหลายหรือเยอะนะครับเยอะขึ้น เยอะขึ้น เอกพจน์ก็คือหนึ่งเดียวเอกคือหนึ่งนะครับมันทำให้เหลือหนึ่งเดียวนะต่อไปการซ้ำคำเพื่อให้ความหมายมันหนักแน่นขึ้น เน้นหนักนะความหมายเน้นหนัก พูดดังๆ เวลาพวกเธอมา เวลานักเรียนมานำเสนอหน้าชั้นเรียนครูโอ๊ตก็จะชอบพูดว่าพูดดังๆพูดดังๆต้องการบอกให้ดังๆสินะเห็นไหมความหมายหนักแน่นขึ้น นั่งนิ่งๆ เทียบกันนะอ้าวเธอนั่งนิ่ง พอเริ่มไม่ฟังนั่งนิ่งๆเห็นไหมความหมายหนักขึ้นชัดเจนขึ้นนะครับ ฟังอ้าวโค้ชบอกฟัง แต่พอ เธอเริ่มดื้อปุ๊บโค้ชก็พูดเลย ฟังดีๆอ้าวเห็นไหมความหมายจะหนักแน่นขึ้นนะครับนะทีนี้ อีกชนิดหนึ่งความหมายไม่เน้นหนักหรือเบาลง ความหมายเบาลงนะ ผู้หญิงคนนั้นใส่เสื้อสีแดงๆเสื้อสีแดงๆ เอาเทียบกันนะ เขาใส่เสื้อสีแดง แดง กับเขาใส่เสื้อสีแดงแดง ใส่เสื้อสีแดงแดง อันไหนมันแดงกว่ากัน นะสังเกตไหมแดงคำเดียวรู้สึกจะแดงกว่านะแต่พอบอกแดงแดงอ่ะที่มันแดงแดงอ่ะมันก็จะดูเบาลงนะเอ้ยมันแดงหรือมันอ่อนแดงอ่อนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า นะกางเกงสีดำๆอ่ะกางเกงสีดำๆอ่ะหยิบมาเหอะกางเกงสีดำๆอ่ะ นะเอ๊ะสรุปมันดำหรือมันยังไงเนาะแต่พอบอกกางเกงสีดำชัดเจนคือมันจะความหมายจะเข้มมาทันทีนะแต่พอบอกดำๆอ่ะเห็นไหมความหมายมันเบาลงแล้วนะครับนะ มีอีกทำให้เป็นคำบอกสั่งนะครับบอกเป็นคำสั่งพอเราใช้คำซ้ำเนี่ย ก็ใช้เป็นคำสั่งได้เหมือนกันเอาคำซ้ำมาเป็นคำสั่งเช่น อยู่เงียบเงียบ จะหนักแน่นกว่าเดิมทีนี้เราต้องทำตามแหละนะครับ มันจะคล้ายๆกับที่ทำให้หนักแน่นนะแต่อันนี้มีจุดประสงค์คือต้องให้ทำตามนะ ไอ้เมื่อกี้แค่หนักเฉยๆอันนี้คือหนักแล้วต้องทำตามด้วยนะ เดินเบาๆ เห็นไหมเริ่มมีการใช้คำสั่งนะครับต่อไปซ้ำเพื่อเปลี่ยนความหมายใหม่เลย เฮ้ย เอาคำเดิมมาซ้ำกันแต่เปลี่ยนความหมายได้แปลกไหมเอามาดู กล้วยคำว่ากล้วยนี่กล้วยคืออะไรกล้วยคือผลไม้ชนิดหนึ่งถูกไหมแต่พอบอกกล้วยกล้วยความหมายแปลว่า ง่ายนะครับ อะไรที่มันง่ายเนี่ยเขาเรียกว่ากล้วยกล้วย ง่ายแบบกล้วยกล้วยเลย หมูหมูเหมือนกันเลย หมูหมูก็ง่ายเหมือนกันนะครับแต่หมูคำเดียวเนี่ยโอ้โห แปลว่าอะไรอูดอูดถูกไหมอูดอูดแต่พอบอกหมูหมูแปลว่าง่ายนะครับนะซ้ำกันคือเปลี่ยนความหมายได้นะครับนะงูงูปลาปลาถ้าบอกว่าพวกเธอเนี่ยชอบทำอะไรแบบงูปลา รู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่อง นะทำแบบเลื้อยเหรอหรือคืออะไรแต่พอบอกงูงูปลาปลาความหมายคือ มั่ว ไม่รู้จริงนะครับคนที่ไม่รู้จริงคือทำแบบงูงูปลาปลานะครับนะ เปลี่ยนความหมายได้นะครับนะคำซ้ำก็เปลี่ยนความหมายได้เอาทบทวนนะคำซ้ำมีอะไรบ้าง ซ้ำให้ความหมายเป็นพหูพจน์ ก็คือจำนวนเยอะขึ้น ทำให้เป็นเอกพจน์คือความหมายมีหนึ่งเดียวนะจากที่คิดว่าจะมีหลายอันเหลือหนึ่งเดียวเช่นเราล้างชามเป็นใบๆไปสิลูกก็จะให้ตั้งใจเป็นใบๆไปหรือทำให้ความหมายมันหนักแน่นขึ้นนะ เช่น เดิน อยู่ ให้หนักแน่นขึ้นเช่นพูดดังๆเห็นไหมความหมายหนักแน่นขึ้นความหมายเบาลงเช่นเขาใส่เสื้อสีแดงๆอ่ะเธอไปหาเอานะหรือใช้เป็นคำสั่งนะครับใช้เป็นคำสั่งก็ได้หรือทำให้เปลี่ยนความหมายใหม่ก็ได้ ต่อไปนะครับไปดูแบบฝึกหัดของเราจงทำเครื่องหมาย กากบาทหน้าข้อความที่ใช้ไมยมกไม่ถูกต้องนะ ฝนตกจักจักตลอดทั้งวัน ฝนตกจักจักตลอดทั้งวันอย่างที่บอกว่าเน้นตรงใช้ไมยมกไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าคำซ้ำที่มันถูกต้องคือ ย้ำนะ คำเดียวกัน คำเดียวกัน คำเดียวกันปุ๊บเป็นคำซ้ำได้ นะทีนี้จะเฉลยประมาณ2ข้อนะครับนะฝนตกจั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 กตัวนี้เป็นเสียงเหมือนกันนะเอามาซ้อนเอามาอยู่ติดกันเนี่ยพอเป็นจักจักเนี่ยก็คำเดียวกันนั่นแหละเพราะฉะนั้นคำนี้ใช้ได้นะครับนะ เขาไปดูที่ที่เกิดดินถล่มอ้าวนี่เริ่มเกิดเป็นประเด็นแล้วเขาไปดูที่ที่เกิดดินถล่มเขาใช้ไม้ยมกตรงคำว่าที่นี้นะครับเพื่อให้เราพูดคำว่าที่ที่เกิดดินถล่มแต่คำว่าที่นี้ คนละอันกันนะคนละคำกันที่แรกหมายถึงสถานที่ถูกไหมที่ดินนะแต่อันนี้เป็นคำเชื่อมเฉยที่ดินถล่มนะอันนี้เป็นที่ดินเพราะนั้นคนละความหมายกันนะครับที่สองอันนี้ ผิด ง่ายไหม แค่นี้เองนะครับแต่คำซ้ำมี2แบบฝึกหัดใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะคำซ้ำมี2แบบฝึกหัดนะครับอันนี้5ข้อเล็กๆง่ายๆนะ ข้อสอบชุดนี้จุดๆๆๆจะบอกให้ ข้อสอบชุดนี้เป็นไง ง่ายมากก็ต้องตอบไปเลยว่าเอา หมูหมูนะครับนะหมูหมูก็คือข้อสอบชุดนี้ง่ายมากเนี่ยเอาเติมให้ครบ5ข้อเองประมาณนี้สำหรับคำซ้ำดูจะง่ายกว่าคำซ้อนอีกนะสำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะครับก็สามารถสอบถามครูโอ๊ตมา ใน ไลน์กลุ่มก็ได้นะครับหรือในไลน์ส่วนตัวก็ได้นะถ่ายแล้วก็ถ่ายรูปตอนเรียนมาอวดกันบ้างนะสำหรับใคร ที่เรียนไปแล้วก็รู้สึกอยากโชว์ใบงานจังเลยก็ส่งมาได้สำหรับคาบนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ